ในช่วงเวลาที่เราไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันน่ะ เขารู้สึกยังไงบ้าง คิดถึงเราบ้างไหม เข้ามาติดตามดูความเคลื่อนไหวในช่องทางออนไลน์หรือไม่ เดี๋ยวเราลองให้ไพ่ชุดนี้มาตอบกันนะคะ นี่เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ให้คุณเลือกรับแต่พลังงานดีๆนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อช่องทางบ้านเขียวนะ ขึ้นให้ที่หน้าจอ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขารู้สึกยังไงบ้างในช่วงที่ทั้งเราและเขาไม่ได้ติดต่อพูดคุยกัน ขอเลือกไพ่นะคะ ห้าเหรียญ ห้าถ้วย แล้วก็ไพ่ The Lover แน่นอนนะคะ ขึ้นมาใบแรกเขารู้สึกโหยหาคุณนะคะ รู้สึกโหยหา รู้สึกต้องการใครสักคนหนึ่ง การที่เขาต้องการใครสักคนหนึ่งอ่ะ พลังงานของไพ่ใบเนี้ย บางกรณีก็คือต้องการความรัก และก็กำลังใจ ต้องการความอบอุ่นนะคะ แต่อีกบางกรณีก็คือต้องการการช่วยเหลือ การช่วยเหลือทางการเงิน หรือการช่วยเหลือในด้านอื่นๆนะ ไพ่ใบนี้ยัง move on จากคุณไม่ได้เลย ห้าถ้วย ยังจมอยู่กับความผิดหวังหรือความรักที่เพิ่งจบลงไป ถึงแม้ว่าเขาอ่ะจะมี มีความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือมีคนใหม่ๆเนี่ยเข้ามารอ รอให้เขาหันกลับไปเปิดใจ พูดตรงๆก็คือเขามีคนเข้ามาคุยนะ หรือมีคนเข้าหาเขานะ แต่คนเหล่านั้นน่ะที่เข้ามาเนี่ย เขายังไม่สามารถที่จะไปเปิดใจให้ได้จริงๆ นั่นก็เป็นเพราะว่าเขายังลืมคุณไม่ได้ เขายังมีความรู้สึกโหยหาคุณนะคะ ยังมีความรู้สึกต้องการคุณ สาเหตุที่เขายังลืมคุณไม่ได้ ไพ่ The Lover นะคะ หมอต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์ ไพ่ The Lover คุณน่ะเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเคมีตรงกันมากที่สุด เข้าอกเข้าใจเขามากที่สุด ชอบอะไรคล้ายกันนะคะ รสนิยมเหมือนกัน และก็คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันมี มันมีความรู้สึกที่เข้าอกเข้าใจกันใน ในหลายๆเรื่องอะนะคะ ถ้าคุณเคยมีในเรื่องของ สิบแปด บวกอะ เขาก็ยังชื่นชอบ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเออเราเข้ากันได้ดีในเรื่องนี้ แต่ถ้าคุณและเขายังไม่เคยมี สิบแปด บวก เขาก็มองว่าคุณเป็นคนน่ารัก สดใสร่าเริง เป็นคน friendly เป็นคนที่เหมือนเขามองว่าเข้าถึงได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ความรู้สึกของเขาแน่นอนนะคะ คนคนนี้ยังไม่สามารถที่จะ move on จากคุณได้เลย ซึ่งตรงนี้หมอมองว่ามันก็มีโอกาสนะ มีโอกาสที่คุณกับเขาอะจะได้กลับมาติดต่อพูดคุยกัน ทีนี้เรามาดูซิว่าแล้วเขาอะเข้ามาสอดส่องดูเราบ้างหรือไม่ โอเค ขอสามใบนะ มีการเข้ามาส่องไหม ส่องบ้างค่ะ ไม่ได้ส่องบ่อยนะคะ พยายามจะไม่ส่อง ส่องแล้วใจว้าวุ่น ส่องแล้วใจวุ่นวาย ส่องแล้วคิดถึง ส่องแล้วอยากจะทักไปหา ซึ่งในสถานการณ์ตอนนี้เขามองว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องที่ทั้งคุณและเขาจะคุยกัน กลัวว่าถ้าทักไปตอนนี้จะทะเลาะกันนะ หรืออาจจะคุยกันแล้ว คุยกันแล้วคุยกันได้ไม่ดี เพราะมันมีพลังงานของเอ่อปัญหามรสุมคลื่นลม แล้วก็ทัศนคติความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันที่มันขัดแย้งกัน ก็มีการเข้ามาส่อง แต่ไม่ได้บ่อยนะคะ บางทีเขาอาจจะยังต้องการเวลา ต้องการเวลาอยู่กับตัวเองก่อน ซึ่งไพ่สี่ถ้วยก็ขึ้นมาตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่ว่าตอนนี้คุณกับเขาจะเลิกกันไปแล้ว ต่อให้จะมีคนเข้าหาเขาหรือพยายามที่จะเปิดใจเขาอ่ะ เขาก็ยังไม่พร้อมจริงๆสำหรับความรักครั้งใหม่ แต่ในขณะเดียวกันมันก็หมายถึงว่าเขาก็ยังไม่พร้อมเช่นเดียวกันที่จะกลับมาคบกับคุณ แต่ยังรักยังคิดถึงแล้วก็ยังโหยหาคุณนะคะ ทีนี้หมอก็ยังมองอีกอย่างหนึ่งนะ สี่ถ้วยอ่ะมันเหมือนคนคนนี้ คือช่วงนี้เป็นพลังงานของคนที่เบื่อหน่ายความรักด้วย ประกอบกับเป็นคนที่ไม่ค่อยพอใจอะไรง่ายๆ ไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ เขาอาจจะคาดหวังว่า เออ เขา ถ้าเขาไม่รีบร้อน เอ่อ ลงหลักปักฐานกับใครตอนเนี้ย เขาอาจจะเจอใครที่ดีกว่านี้ก็เป็นไปได้นะคะ ขอดูซิว่าแล้วมีแนวโน้มไหมที่เขาจะติดต่อกลับมา ขอเป็นภายในระยะเวลาไม่เกิน สาม เดือนนี้นะ มีแนวโน้มไหมที่เขาจะติดต่อกลับมา โอเค ขอดู สาม ใบนะ ภายใน สาม เดือนจะติดต่อกลับมาไหม นิ่งเลยนะคะ นิ่ง คือคนคนนี้คิดถึงคุณแล้วก็ยังไม่ได้ move on นะ ยังมีการเข้ามาส่อง แต่ว่าจะยังไม่ทำอะไร ส่องเงียบๆ ส่องนิ่งๆอ่ะ คุณเห็นไหมคะ การส่องของเขาอ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากคุยนะ มีแสงสว่างของเทียนขึ้นมาคืออยากคุย แต่เห็นไหมคะ ส่องนิ่ง ส่องนาน เพราะฉะนั้นมองว่าเขาจะยังไม่ทำอะไร ขอดูซิว่าเพราะอะไรเขาถึงยังไม่ทำอะไรถึงไม่ทักอ่ะ แต่ชอบเข้ามาส่องเราอ่ะ ขอดูซิ เพราะอะไรถึงยังไม่ทัก อืม มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นบางกรณีนะคะ อาจจะด้วยปัญหาที่มันเป็นปัญหาที่เคยเกิดขึ้น ปัญหาเดิมๆ ครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ หรือบางทีมันก็จะเป็นในเรื่องของคำพูด คำพูดที่ทำร้ายจิตใจกัน หรือบางทีก็จะเป็นในเรื่องของต่างคนต่างมีทิฐิอีโก้ชอบเอาชนะกัน หรือบางกรณีก็คืออาจจะมีอุปสรรคอย่างเช่น เขาอาจจะมีใครอยู่นะคะ หรือคุณอาจจะมีใครอยู่ก็เป็นไปได้นะคะบทสรุปความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาอ่ะ เขาจะปล่อยให้จบกันไปเลยใช่หรือไม่ ขอดูซิ จะปล่อยให้จบไหม ก็ยังคิดถึงนะ โอ้ ขอขยายเก้าไม้เท้า ยังค่ะ ยังไม่จบ ยังตัดกันไม่ขาด ดูเหมือนว่าคุณกับเขานะคะ ยังมีในเรื่องของบุญกรรมสัมพันธ์กัน ยังมีโอกาสที่จะได้วนเวียนกลับมา เป็นพลังงานที่เหมือนตัดกันไม่ขาดหรอก รักๆเลิกๆ ไปๆกลับๆ เหนื่อยกันมาหลายครั้ง แต่เหมือนกับว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยก็เหมือนอดทนพอสมควร ยังเห็นพลังงานของคนที่ยังพยายาม ถึงแม้ว่ารู้ดีว่ามันไปต่อกันไม่ได้ แต่ก็ยังจะมีการติดต่อกลับมา แล้วก็กลับมาลองพยายามกันอีกสักตั้งซินะคะ แต่หมอก็ยังมองว่ามัน มันมีการกลับมาแล้วก็อาจจะต้องมาแบบเหมือนมาเจอกับปัญหาเดิมๆ สุดท้ายแล้วก็ถึงจุดจุดหนึ่งทั้งคุณและเขาก็รู้สึก รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อแท้ รู้สึกว่าไม่ไหว แล้วก็อาจจะมีการแบบเหมือนนิ่งกันไปอีกนะคะ แล้วก็ใน ในสิ่งที่เห็นตรงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ การกลับมาบางทีอาจจะไม่ได้กลับมาในความสัมพันธ์ที่ชัดเจน อย่างเช่นกลับมาแล้วจะได้คบกันหรือยัง ก็กลับมาแบบยังไม่มีสถานะที่ชัดเจน หรือบางกรณีก็คืออาจจะกลับมาแล้วแบบมีรักซ้อน มีตัวเลือก มีทางเลือก ก็เป็นไปได้นะคะ สิ่งที่เห็นตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะ มาฟังข้อความจากไพ่ Oracle กันนะคะ ใบแรก ตอนนี้เขาอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอยู่นะ มีการตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างอยู่นะ โอเค อ่า มาสองใบนะคะ โอเค เขาตัดสินใจที่จะ take action นะคะ ที่จะ take action เขายังเห็นคุณค่านะคะ ยังเห็นคุณค่าที่ ที่เรากับเขาอ่ะจะสามารถที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ แล้วก็เขาก็ยังเสียดายเรา เขามองว่าความรักครั้งนี้ยังคู่ควรแก่การที่จะลงทุน เห็นไหมคะ เป็นกราฟเลยการลงทุน กราฟยังพุ่งขึ้นนะคะ เขายัง ยังเห็นโอกาสที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ อืม เชื่อว่ามันยังไปต่อกันได้นะคะ ไพ่ใบต่อมา โอเค แล้วเขาเชื่อว่าถ้ากลับมาครั้งนี้ มันมีแนวโน้มที่ความสัมพันธ์อ่ะจะไม่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ โอเค สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาอยากจะบอกว่าเขาอ่ะยังลืมคุณไม่ได้หรอก เขายัง move on ไม่ได้ ถึงแม้ว่าเขาจะพยายาม แต่เขาก็ยังติดอยู่กับตรงนี้นะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ